สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เจนก็มีข้อคิดดีๆนะคะ เป็นวิธีการนะคะในการฝึกเด็กในการสอนเด็กนะคะ ให้เด็กลูกๆของเรานะคะ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในยุคโลกอนาคตนะคะ ซึ่งวันนี้ที่เจนนำมาฝากนะคะ อาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับคุณผู้ปกครองบางท่านนะคะ เจนก็อยากให้เปิดใจนะคะ ลองนะคะ ลองให้ตัวเองได้มีโอกาสเรียนรู้กับเรื่องพวกนี้ดูนะคะ แล้วมันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเด็กยุคโลกอนาคตนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าในยุคของเขาก็จะมี เอ ไอ ใช่ไหมคะ ซึ่ง เอ ไอ ทำได้ทุกอย่างเลย เผลอๆบางอย่างทำได้ดีกว่ามนุษย์ด้วยซ้ำ แต่สิ่งหนึ่งที่ เอ ไอ ไม่สามารถทำได้นะคะเพื่อนๆ นั่นก็คือ อาการรับรู้อารมณ์ ความรู้สึก ความคิดสร้างสรรค์ ตรงนี้แหละค่ะ เราจะมาปลูกฝังให้กับเด็กๆ และลูกๆของเรากันนะคะ ซึ่งเด็กในวัยประถมเราสามารถปลูกฝังเขาได้แล้วนะคะ ซึ่งผู้ใหญ่บางคนนะคะ ก็ยังมองว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ยาก เป็นเรื่องที่เด็กในวัยนี้ยังไม่เข้าใจ แต่เจนก็จะมาบอกนะคะว่าเด็กในช่วงวัยนี้เขาสามารถรับรู้เรื่องพวกนี้ได้แล้ว หากถ้าเราฝึกและหากถ้าเราให้ข้อมูลเขามากพอนะคะ และส่วนหนึ่งเจนก็มีผลลัพธ์นะคะ ในส่วนของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงนั่นก็คือน้องตองเจนะคะ เจนก็สอนเรื่องราวแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองเปิดใจนะคะ เรียนรู้เรื่องพวกนี้ดูนะคะ ในส่วนของ อ่าผู้ปกครองนะคะ หลายๆคนนะคะ รวมถึงเจนเมื่อแต่ก่อนนะคะ ก็อยากจะให้เด็กๆเขาเก่งในหลายๆด้านใช่ไหมคะ เราก็จะพาเขาไปเข้ากิจกรรม ไปเรียนพิเศษดนตรี ไปเรียนคณิตศาสตร์ ไปเรียน เสริมต่างๆใช่ไหมคะ ตรงนั้นมันคือส่วนหนึ่งนะคะที่ เด็กๆสามารถที่จะใช้เวลาไม่นานในการฝึก skill ตรงนั้นนะคะ แล้วก็สามารถเห็นผลได้เลยค่ะ แต่อีกส่วนหนึ่งค่ะ สมองอีกด้านหนึ่งนะคะ มันต้องใช้เวลาในการที่จะฝึกนะคะ ในการที่จะให้เด็กๆเขาค่อยๆเรียนรู้ นั่นก็คือสมองในส่วนของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ แล้วก็ความนึกคิดของเด็กๆ เด็กๆในวัยนี้เราจะฝึกให้เขาแยกแยะอารมณ์ความรู้สึกตัวเขาเอง แยกแยะความนึกคิดของเขา และสิ่งที่สำคัญของการเรียนรู้เรื่องนี้ มันก็ทำให้เขารู้จักตัวเองค่ะ เข้าใจตัวเอง มองเห็นในหลายๆมุม แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ การฝึกนะคะ ให้สมองซีกนี้ ในสมองส่วนนี้ทำงานนะคะ มันจะทำให้เด็กๆนะคะ มีพลังแห่งการโฟกัส สามารถมีสติจดจ่อกับเรื่องที่อยู่ตรงหน้าได้นานขึ้นนะคะ วิธีการฝึกก็ไม่ยากค่ะ แล้วไม่ ไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ ทุกคนสามารถที่จะฝึกได้เพียงแค่คุณมีสองสิ่งนี้นะคะก็คือ หนึ่ง ในเรื่องของเวลาคุณภาพ และ สอง ในเรื่องของวินัยค่ะ สองสิ่งนี้จะเป็นตัวผลักดันให้เด็กคนหนึ่งเขาเรียนรู้ เรื่องแบบนี้นะคะ ก็คือวิธีการที่หนึ่งค่ะเพื่อนๆเราจะต้องฝึกให้เด็กเขานั่งสมาธิ ฝึกให้เด็กเขาหายใจ การฝึกให้เด็กนั่งสมาธิฝึกหายใจนะคะ มันมีหลากหลายวิธีค่ะเพื่อนๆ มีวิธีหลากหลายเยอะแยะ แล้วก็มีวิธีทำให้เด็กๆเขารู้สึก happy enjoy นะคะ การที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งเรียนรู้แบบนี้ได้นานๆ ได้ต่อเนื่องนะคะ เราก็จะต้องทำให้เขารู้สึกสนุก รู้สึก enjoy และเคล็ดลับนะคะเพื่อนๆ เคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้เด็กไม่เบื่อ นั่นก็คือคุณต้องสร้างประสบการณ์ให้เด็กเขาได้รับรู้ความรู้สึกจากประสบการณ์นั้นโดยตรงนะคะ ยกตัวอย่างนะคะเพื่อนๆ การที่เราจะฝึกให้เขารู้จักตัวเองนะคะ สามารถแยกอารมณ์ แยกความคิดของเขาออกได้ก็คือคุณต้องทำกิจกรรมค่ะ หากิจกรรมอะไรทำก็ได้แล้วคุณก็สอนเขาวิธีการหนึ่งที่เจนจะแชร์นะคะ ก็คือ Mind Map Mind Map สามารถเชื่อมโยงวิธีการสอนในเรื่องแบบนี้ให้กับเด็กๆได้โดยที่เด็กๆไม่รู้สึกเบื่อนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจวิธีการสอนแบบนี้นะคะ เอามาเชื่อมโยงกับการฝึกสมาธิ การฝึกหายใจ เจนก็ยินดีแชร์นะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆไม่สามารถที่จะลงรายละเอียดได้ทั้งหมด หากใครอยากรู้นะคะ ติดต่อเจนไลน์ข้างล่างนี้นะคะ เจนยินดีที่จะแชร์และแบ่งปันข้อมูลนะคะ แล้วก็ในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะ วิธีการฝึกเด็กนะคะ ให้เด็กเขารู้จักแยกความคิด ความรู้สึกของตัวเองได้ นั่นก็คือการที่ให้เด็กนะคะ เขาพูดในสิ่งที่เขาต้องการพูด การฝึกให้เขาสังเกตนะคะ และการฝึกให้เขามองในหลายๆมุม ซึ่งรวมๆแล้วมันคือการฝึกสมาธิ ฝึกหายใจ ฝึกให้เด็กดูความคิดของตัวเอง และนี่แหละค่ะ เป็นเรื่องที่เราทุกคนสามารถที่จะฝึกได้นะคะ โดยไม่ต้องใช้เงิน แค่ลงทุนในเรื่องของเวลาและวินัยนะคะ แค่นี้เด็กๆก็สามารถเรียนรู้เรื่องพวกนี้ได้นะคะ และหากคุณผู้ปกครองคนไหนนะคะ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ทัก ไลน์ ไอ ดี เจนมาได้นะคะ เจนยินดีตอบนะคะ แล้วก็หากบ้านไหนนะคะ มีลูกสาวลูกชายนะคะ กำลังฝึก skill ทางด้านภาษานะคะ เจนก็มีช่องนะคะของน้องตองเจนะคะ ก็สามารถมาจอยกับเขาได้นะคะ เราจะพัฒนาและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ โดยเฉพาะเด็กยุคใหม่ เราจะต้องฝึกให้เขาเป็นเด็กที่กล้าคิดนะคะ กล้าตัดสินใจ มองและเชื่อด้วยตัวของเขาเอง มองและเชื่อด้วยปัญญาของเขาเองนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ